วันนี้น้ำแอร์หยดนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่า มันเป็นเพราะอะไรแล้วก็ จะไปแก้วิธีหาวิธีแก้น้ำหยด จะไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์มีเทป อะไรก็ได้ เทปพันสายไฟหรือว่าเทป
ใส่ไฟ
กาวเทปอะไรก็ได้ที่มีนะคะ แล้วก็ขวดน้ำแข็งๆหน่อยเป็นขวดน้ำอัดลม ขวดโค้กอะไรก็ได้ค่ะ ขวดประมาณนี้ แล้วก็ ท่อที่ เท่าๆกันกับท่อน้ำทิ้งแอร์เราอะค่ะ หามาอันนี้
ครับ
มีข้อต่อด้วย
ถ้าบ้านไหนต่อลงมาเลยก็พันที่ตัวนี้เลย แต่ว่าของเรามันต่อทิ้งตั้งอย่างนี้
ลอง
<laughs> ก็เลยต้องใช้อันนี้ สะดวก ก่อนอื่นก็พัน
พันเพื่อ
ให้มัน
ให้มันแน่นๆเหรอ
สวม เข้ากับปาก
มันไม่เปลืองเทปเหรอเนี่ย อย่างเงี้ย
อันนี้เราซื้อมาม้วนหนึ่ง อันนี้ก็20 บาท แต่ถ้าเราไปจ้างช่างอ่ะ มันก็จะโดนค่าช่างประมาณหลายร้อย
น่าจะ1,000 กว่าบาทอะ
ต่อครั้ง แต่อันนี้เราทำเอาไว้เพื่อ ชั่วคราว
อันนี้แอร์ก็ไม่ได้สกปรกหรืออะไรเนาะ มันเป็นแค่อะไรนะ ตะไคร่น้ำเหรอ
ฝุ่นตะไคร่น้ำเจอแดด
ใช่ ตะไคร่น้ำเจอแดด แล้วก็เกาะอยู่ในท่อ น้ำมันก็เลยไม่ไหลลงเฉยๆ
เผื่อบ้านไหนเป็น
ไอ้เทปที่พันเมื่อกี้ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ มันต้องสวมใส่ยังไง
สวมใส่อย่างนี้ไม่ให้มีรู
ยัดให้แน่นๆใช่ไหม
ใช่ ไม่ให้มันมีรู
ไม่ให้มีรูอากาศเข้าใช่ป่ะ
เวลาดึงน้ำจะได้ลงมา
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำกันที่ท่อแอร์
เดี๋ยวไปดูกัน ต้องปีนออกไปข้างนอก
ปีนออกไป
ก่อน
อันนี้ ท่อตัวนี้นะครับที่ว่ามาจาก ท่อแอร์ของเรานะครับ ซึ่งที่ข้างในมันทำให้น้ำหยดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดึงคราบสกปรกที่เป็นตะไคร่ข้างในกันนะครับ ที่ท่อที่เราเตรียมมาไว้จากในบ้านนะครับ ก็ตอนนี้เราจะสวมใส่เข้าไป ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ที่เราพันเอาไว้นะครับ พอดีตอนนี้เป็นเวลากลางคืน มันไม่ได้เลือกเกิดนะครับว่าจะเป็นตอนไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็บีบ ไว้นะครับ แล้วก็สวม เข้าไปให้แน่นนะครับ แล้วก็ดึง ปล่อยให้น้ำมันไหลเข้ามา ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ทำอย่างนี้หลายๆรอบนะครับ วันนี้ทำคนเดียว ก็จะลำบากนิดๆ นี่ครับเราก็ดึงออกมา ก็จะมีเหมือนขุ่นเป็นฝุ่นนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ว่ามีอะไรออกมาบ้าง น้ำไหลโจ๊กเลย ก็จะเป็นขุ่นๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมดึงเรื่อยๆนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วนะครับ น้ำก็จะไม่ไหลออกมาแล้ว เพราะว่าเราปิด คอมเอนะครับ นี่น้ำที่ได้จากข้างในก็จะเป็นขุ่น เป็นเมือกนะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะมีพวกเป็นวุ้นเต็มเลย สิ่งที่ได้มาจากการดูดนะครับ ก็จะมี เป็นวุ้น ของตะไคร่นะครับ ที่ไปเกาะตัวอยู่ในช่อง ระบายน้ำทิ้งของ เครื่องแอร์นะครับ นี่ดูก็ นอนก้นอยู่นะครับ
อิหยังบุ
ตอนนี้แอร์เราน้ำก็ไม่หยดแล้วนะครับ เป็นปกติทุกอย่าง คลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ